เป็นเนื้อขันลงหินนะ เป็นเนื้อเนี่ยเหมือนสำริดผสมเงินอะไรประมาณนี้นะครับ ครับก็ขอสวัสดีพี่ FC ชาวมือใหม่ส่องยามเช้าทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ขอมาส่องรูปหล่อกันก่อนละกันนะครับ ก็มีพระสมเด็จนะครับมาปะปนกันด้วยนะครับ วันนี้มีนอกสายก็เป็นอุปคุตด้วยนะครับ FC มาเปิดที่องค์แรกนะเป็น ของแปลกหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะ เป็นหลวงพ่อเงิน วัดท่ามะไฟนะเป็นพิมพ์ตาลปัตรนะครับ FC ผมไม่แน่ใจว่า มีท่านใดเคยเห็นเคยทราบหรือเปล่านะว่าเคยมีพิมพ์นี้อยู่นะครับ ก็ตีเป็นพิมพ์แปลกก็ได้นะ FC นะครับ ของแปลกเป็นขนาดบูชาตั้งได้นะ สามารถแบบตั้งบนพื้นได้เลยนะครับ ก็ท่านไหนชอบนะ องค์นี้เปิดไว้ 3,500 บาทนะครับ เป็นพิมพ์ตาลปัตรท่ามะไฟนะ แท้ดูง่ายนะครับ FC แท้ดูง่าย ต่อมาเป็นพิมพ์ขี้ตานะครับ พิมพ์ขี้ตา ไม่แน่ใจว่าหน้าแบบนี้เขาต้องตีเป็นที่ไหนนะครับ FC เป็นเนื้อสำริดเงินนะ เมื่อวานก็ขอขอบพระคุณ FC ทุกท่านนะครับที่ปิดพระเครื่องไปนะ ก็เมื่อวานชำระยอดให้หมดแล้วนะครับ ก็วันนี้ถ้าใครปิดในคลิปนี้ก็เดี๋ยวส่งให้ช่วงบ่ายแล้วกันนะครับ เก่าสวยหนึ่งองค์นะครับ องค์นี้เนื้อสำริดเงิน เนื้อสำริดเงินนะครับ พิมพ์ขี้ตา ท่านใดอยากรับชมมุมไหนเพิ่มเติมองค์ไหนเพิ่มเติมนะครับ ก็ทักแชทมาได้เลยนะครับ สแกน QR Code มาได้เลย นะครับ ดูแล้วชื่นชอบถูกใจก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับ องค์นี้เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตา5ชาย วันนี้มีวัดห้วยเขียนมาให้ดูด้วยนะครับ องค์นี้เป็น5ชายบางคาน ก็เนื้อหาแบบว่าเนื้อโลหะนี่โอ้โห สุดยอดนะครับ FC ลองดูเนื้อนะ เนื้อโลหะทองผสมนะครับองค์นี้ ผมไม่แน่ใจนะว่าองค์นี้สภาพเขาเก็บมาอย่างไงแต่ว่าเนี่ยมีพวกคราบดินคราบสนิมคราบนู่นนี่นั่น ติดเต็มองค์เลยนะครับ ก็องค์นี้ก็หล่อล่ำด้วยนะ FC ดูนะหล่อล่ำจริงๆนะครับ เปิดเอา เท่าไหร่ดีองค์นี้ 2,500 บาทแล้วกันนะครับ เปิดแบบว่าแบ่งปันนะครับ FC เปิดแบ่งปัน ชอบเท่าไหร่ต่อรองราคาดู วันนี้เป็น วัดห้วยเขนนะครับวัดห้วยเขน ไม่แน่ใจว่าเป็น พิมพ์ A หรือ B นะ พิมพ์ใหญ่ น่าจะพิมพ์ใหญ่ A นะครับ เอาเปิด นะครับเอาเปิด 3,000 บาทแล้วกันนะ FC เปิด 3,000 บาท แท้ดูง่ายนะครับ มีมาให้ดู2เนื้อนะวันนี้วัดห้วยเขนนะครับ มีเนื้อเป็นออก สำริดเงินนะออกขันลงหินนะ วันนี้เป็นพิมพ์ขี้ตานะครับ พิมพ์5ชาย เปิด 2,500 บาทนะครับ ก็ต้องของแปลกๆอย่างนี้ก็ต้องอาจจะต้องตีเป็นวัดบางคลานก็ได้นะเป็นพิมพ์ชาวบ้านบางคลานอะไรประมาณนี้นะดูก้นของท่านนะครับโคตรสวยเลยนะ ทองทั้งองค์นะครับองค์นี้ เนื้อโลหะผสมทอง ทองผสมนะครับผสมทองเหลืองนะองค์นี้ ค่อนข้างมีน้ำหนักด้วยนะครับพิมพ์ขี้ตาพิมพ์นี้ผมแทบไม่ค่อยได้เจอเลยนะเพิ่งเจอเป็นองค์นี้นะครับ ดูเนื้อหาก็ พระแท้ดูง่ายเลยนะครับ พระแท้ดูง่ายเลย ต่อมาองค์นี้เป็นพิมพ์ขี้ตานะครับดูจากพิมพ์มันน่าจะเป็นไม่5ชายก็3ชายแต่พิมพ์นี้ผม ให้เป็น5ชายดีไหมพี่ FC ทุกท่านนะครับ ก็ท่านใดดูแล้วชื่นชอบก็ทักมาสอบถามได้นะ องค์นี้เอา เปิด 2,000 บาทแล้วกันนะ FC เปิด 2,000 บาท นะครับชื่นชอบถูกใจก็ส่วนราคามาได้นะ องค์นี้ก็ เนี่ยเขาหล่อเป็นแข้งติดเลยนะ ไม่เห็นหน้าแข้งเลยนะครับ ก็แปลกดีนะเก่าๆแปลกๆนะครับ ต่อมาเป็น หลวงพ่อเงินนะครับวัดห้วยเขนนะอันนี้อาจจะเป็นพิมพ์เล็กนะพิมพ์เล็ก A หรือเปล่านะครับไม่แน่ใจเป็นเนื้อขันลงหินนะเป็นเนื้อเนี่ยเหมือนสำริดผสมเงินอะไรประมาณนี้นะครับ องค์นี้เปิดไว้ 3,500 บาทนะครับ FC อาจจะแพงกว่าองค์นู้นนะเพราะว่าเนื้อพิเศษ น่าจะเป็นพิมพ์เล็กนะครับองค์นี้ เนี่ยน่าจะเป็นเนื้อเงินเลยมั้งเนี่ย นะครับ เล่นเป็นเนื้อเงินได้เลยนะครับ ก็ได้สภาพเดิมๆนะฮะได้สภาพเดิมๆจริงๆนะครับ หลวงพ่อเงินวัดห้วยเขนถ้าท่านใดชื่นชอบนะองค์นี้เปิดไว้ 3,500 บาทแล้วกันนะครับต่อรองราคาได้อีกนะครับต่อรองราคาได้อีก ต่อมาองค์นี้เป็น ขี้ตาที่ไหนเอ่ยนะครับ พิมพ์ชาวบ้านหรือว่าจะตีเป็นวัดอื่นดีนะครับ น่าจะเป็น5ชายแหละนะครับ พิมพ์5ชาย โคตรเก่าเลยนะครับ พระแท้ดูง่ายนะ หล่อล้ำบึกนะครับ หล่อล้ำบึก ก็หลายท่านถามว่าทำไมมีพวกเงินเยอะจังก็อย่างที่บอกนะว่าผมมีโอกาสได้ ออกสนามบ้างได้เดิน แบบตามบ้านนู่นนี่นั่นนะครับ การพบเจอพระเยอะก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับของผมนะครับ องค์ไหนที่ราคาแบ่งปันได้ผมก็จะแบ่งปันให้นะครับถ้าองค์ไหนแบบว่าได้มาแพงเหมามาแรงก็อาจจะขอเป็นแบบรายองค์ไปนะ อันนี้เปิด 2,000 แล้วกัน FC เปิด 2,000 บาท ต่อมาชุดนี้เป็นกันมาดีกว่านะ ก็มีของเก่าบ้างของใหม่บ้างนะ FC องค์นี้ที่เอาใส่อันนี้ไว้ก็ไว้ให้แบบเห็นเล่นเงาข้างหลังนะผมไม่แน่ใจว่าอันนี้เขาเรียกเป็นตาอะไรอ่ะแต่ก็จะเหมือนเป็นตาสัญลักษณ์อะไรสักอย่างเนี่ยลองดูนะที่เงาสะท้อนนะครับ ก็เนื้อมวลสารนะ FC เนื้อมวลสารดีแต่ผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกเป็นพิมพ์อะไรอ่ะเดี๋ยวพลิกด้านในดูก่อน นะ ไม่ค่อยได้เห็นนะครับ เนี่ยเป็นเหมือนเนื้อแล้วก็มีมวลสารในองค์นะ เนี่ยองค์นี้เปิดไว้ 3,500 บาทนะครับ FC สมเด็จองค์นี้เปิดไว้ 3,500 บาท ถ้าท่านใดชื่นชอบนะครับก็ทักมาสอบถามได้ที่เบอร์ 0811237716 นะครับ ต่อมาวันนี้เป็น สมเด็จพ่อกวยไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าไกเซอร์หรืออะไรหรือเปล่านะ เนี่ยองค์นี้ข้างหลังที่ผมเคยปล่อยไปข้างหลังก็จะเป็นเรียบๆนะแต่ว่าองค์นี้เขาจะเหมือนมีเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเขาเป็นตำหนิในพิมพ์หรือเป็นอะไร นะครับ เอาเปิด 3,500 บาทนะ FC องค์นี้ เป็นเนื้อผงน้ำมันนะครับเนื้อผงน้ำมัน เปิด 3,500 บาทนะครับดูองค์ไหนมุมไหนไม่ชัดเจนนะครับทักมาสอบถามได้ดูแท้ดูง่ายนะครับ มวลสารดีนะครับ ต่อมาเป็นสลับมาเป็นพ่อเงินบ้างดีกว่าองค์นี้เป็น หลวงพ่อเงินนะเป็นไม้แกะนะครับขนาดบูชาขนาดเล็กนะ ไม้แกะ หน้าตักก็ประมาณ นิ้วครึ่งหรือเปล่า ไม่แน่ใจว่ากี่เซน ประมาณ 4-5 เซนนะหน้าตัก พอดีไม่มีไม้บรรทัดนะครับ ก็ไม้แกะนะส่วนใหญ่ก็ เคยเห็นพวกรูปหล่อ หลวงพ่อเงินไหมที่ว่าเป็นพิมพ์หน้ายักษ์หน้าอะไรเงี้ยจริงๆเขาแกะมาจากเนี่ยไม้แกะนี่แหละนะครับหมายถึงว่าถอดพิมพ์มาจากพิมพ์ไม้แกะ นี่เป็นไม้โพแกะนะครับ FC ไม้โพแกะ ก็แท้ดูง่ายนะดูจากสีแล้วนะครับเป็นงานเก่านะครับ ไม่รู้ว่าวัดท้ายน้ำหรือเปล่านะองค์นี้นะครับถ้าชอบองค์นี้เปิดไว้ 3,000 บาทแล้วกันนะครับเป็นไม้โพแกะนะ ไม้โพแกะหลวงพ่อเงินขนาดบูชา วันนี้มีมาให้ดู2องค์เลยเนี่ยนะครับทั้งท่ามะไฟทั้ง ท้ายน้ำนะคิดว่าน่าจะเป็นท้ายน้ำ ต่อมาองค์นี้เป็นพระอุปคุตนะครับนี่โอ้ ไม่ค่อยได้ หยิบมาเท่าไหร่นะนี่ก็เป็นพวกเขาเรียกเป็นพวกกูเขมรอะไรพวกนี้นะ FC นะครับ ไม่รู้เขาลงรักด้วยหรือเปล่านะข้างบนนะ เอาเปิดเบาๆนะเปิด 2,500 บาทนะ FC องค์นี้ เปิด 2,500 บาทท่านใดชอบส่วนราคามาสัก 1,500 ผมก็แบ่งให้แล้วนะครับองค์นี้เคยเอามา ลงไว้นานแล้วนะครับแบ่งผู้ใหญ่ใจดีมา ได้สภาพเดิมๆเนื้อหาเดิมๆเลยนะครับ ลองมาส่องชมดูพร้อมๆกันนะครับ เนื้อหาดีมีมวลสารนะครับกุเขมรก็ถ้าใครรู้เขาเล่นยังไงไม่ผมไม่อยากบอกว่ากุเขมรเลยฮะกุอุปคุตแล้วกันนะครับ ต่อมาเป็นพระสมเด็จนะ3องค์องค์นี้เป็นสมเด็จปกโพนะครับเปิดไว้ เอาสมเด็จเปิดไว้องค์ละ 2,000 แล้วกันนะข้างล่าง 2,500 บาทนะครับ เปิดองค์ละ 2,500 บาทนะองค์นี้ก็โอ้โหเป็นปกโพที่แบบเนื้อหาโคตรดีเลยนะเคยมาลงไว้และ FC ก็มาต่อไว้แต่ว่าราคา ยังไม่โดนใจเลยนะครับราคายังไม่โดนใจ เนี่ย FC ดูดิเนื้อหามวลสารนะไม่ใช่ปูนปลาสเตอร์ปั้นนะ เป็นเนื้อมวลสารปั้นลองดูนะดูหน้าท่านนะ FC ดูตรงหน้าท่านเลยตรงจมูกนูนอะไรอย่างเงี้ยโอ้โห หน้าโคตรชัดเลย ดูตำหนิทุกอย่างนะครับ ขนาดผมเล่นสายรูปหล่อผมยังชอบเลยนะองค์เนี้ยนะครับ ขนาดผมเล่นรูปหล่อผมยังชอบเลย ก็ท่านใดชื่นชอบนะครับองค์นี้เปิดไว้ 2,500 บาท 2,500 บาท 2,500 บาท <coughs> สมเด็จอีกหนึ่งองค์นะครับ ไม่รู้ว่าเขาเรียกพิมพ์เจดีหรือเปล่านะพิมพ์เจดีพิมพ์ใหญ่นะ สองเนื้อกันบ้างนะครับ อย่างที่บอกว่าเนื้อหามวลสารดีทุกองค์นะครับ ชึบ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 ถ้าเรียมกรอบนี่แจ๋วเลยนะครับองค์นี้ ก็วันนี้ไม่รู้ว่าถ่ายสั้นหรือถ่ายยาวเกินไปนะครับ FC พระก็ค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับวันนี้ท่านใดดูแล้วนะครับขัดหูขัดตาก็ต้องขออภัยนะครับ ต่อมาองค์สุดท้ายนะเป็น พิมพ์ฐานแซมนะครับ ฐานแซมเนื้อหาแบบนี้ผมไม่เคยเจออีกแล้วนะครับ แทบจะเป็นหนึ่งเดียวเลยนะพระที่ผมหยิบมาเนี่ยแทบจะเป็นหนึ่งเดียวจริงๆ เป็น น่าจะ บางหุ่นพรมฐานแซมไหม FC แบบนี้นะครับ คือพิมพ์เนี้ยต้องตีเป็นฐานแซมนะ หรือว่าจะเป็นวัดไหน FC ก็ลองช่วยกันพิจารณาหน่อยละกันนะครับสำหรับองค์นี้ นะเปิด 2,500 บาทนะครับสามารถต่อรองราคาได้นะ ท่านใดปิดหลายองค์ก็โอ้ยินดีเลยนะเดี๋ยวแบ่ง ปันราคาให้นะครับก็คลิปนี้คงจะพอเท่านี้ก่อนละกันนะครับถ้าท่านใดชื่นชอบถูกใจนะครับและเพื่อนของผมสามารถโทรสอบถามได้นะครับที่เบอร์ 0811237716 นะครับคลิปนี้ขอลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ